สวัสดีค่ะ ขอคำแนะนำเพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจเลือก flight transit ที่โดฮาประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงปลายทางคือไทย ปัจจุบันสามารถออกไปเที่ยวในกาตาร์ได้ไหมคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำตอบค่ะ ไกด์เต้ยก็ตอบเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสามารถออกไปเที่ยวในกาตาร์ได้ครับนะแล้วก็จะให้ดีที่สุดเลย ท่านก็จอง stop over ไปเลยนะตอนตอนที่ท่านจองตั๋วนี่แหละ แล้วก็จองไปเลยครับว่าเเรามี ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยเราจะดูแพ็กเกจนะที่เป็นอะไรบ้างนะเป็นแพ็กเกจเที่ยว เป็นแพ็กเกจเรื่องของที่พักนะซึ่งที่พักก็ราคาถ้าเกิดท่านไปจองพร้อมกับตั๋วเลยเนี่ยได้ที่พักอยู่แค่ สิบสี่ ดอลลาร์เอง ถูกมากเลยนะครับ มันก็มีความเข้าใจผิดหลาย ๆ อย่างนะสำหรับการต้องต่อเครื่องนาน ๆ บางคนเขาก็บอกว่าท่านสามารถเรียกร้องได้ในเรื่องของ voucher meal นะครับนะพวกพวกโรงแรมฟรีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะมีเขียนในหมายเหตุของการจองตั๋วเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าความหมายของการต่อเครื่องแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะต้องเป็นเที่ยวบินที่ไม่มี flight ต่อเครื่องจริง ๆ เท่านั้น ในกรณีที่มีเที่ยวบินอื่นในเส้นทางเดียวกัน ที่รอต่อเครื่องไม่นาน แต่เราเลือกที่จะจองแบบต่อเครื่องนานๆเอง แบบนี้ก็จะไม่ได้สิทธิ์โรงแรมฟรีนะครับนะจะจองตั๋วอะไรก็แล้วแต่ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะอ่าน condition ตั๋วของเขาให้ดีๆว่า อันเนี้ยได้สิทธิ์อะไรบ้างไม่ได้อะไรบ้าง